មានបងបងធានធានណាបានស្គាល់ប្តីខ្ញុំជួយប្រាប់ខ្ញុំផងគាត់មានរូបដូចខាងក្រោមនេះហើយគាត់បានប្រាប់ខ្ញុំថាគាត់នៅឈរជើងនៅ។
ทางการกัมพูชาประกาศให้ญาติเข้าป่าตามหาศพทหารมาทำพิธีทางศาสนาเอง เนื่องจากศพมีจำนวนมาก รัฐบาลไม่มีงบประมาณเพียงพอที่จะค้นหาและนำศพออกมาได้ จึงประกาศ
สวัสดีครับ ก็วันนี้แหละครับวันที่สี่สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ ก็มีข่าวมาหลายวันแล้วว่าไอ้ทางโซเชียลนะว่าทางญาติทหารของกัมพูชามาตามหาลูกตามโซเชียลต่างๆนะทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ว่าทำไมสงครามจบแล้วเนี่ยทหารหรือลูกอะยังไม่กลับบ้านว่าหายไปไหนก็เพราะว่าความจริงอ่ะก็จากข่าวโซเชียลอ่ะก็คือไอ้พลโทหญิงมาลีเนาะก็ประกาศว่าทหารเขมรเนี่ยไอ้เสียชีวิตอยู่หน้าแนวหน้าแนวรบเนี่ยประมาณห้ารายก็เลยก็ช่วงนี้ก็เอากลับไปหมดแล้วก็เลยไม่ได้พูดอะไรต่อคือคือรัฐบาลเขาไม่ยอมรับว่าไอ้เอาทหารมาเสียชีวิตเนาะเพราะว่าตะกลัวว่าถ้าถ้ารู้ความจริงแล้วเนี่ยจะทำให้ไอ้กัมพูชาเนี่ยเขาจะประณามผู้นำกัมพูชาแล้วว่าเอาเอาเอาญาติพี่น้องหรือเอาลูกเขาอะมาเสียชีวิตอยู่หน้าแนวแล้วก็อย่างที่สองก็ไม่อยากจ่ายตังค่าชดเชยความสูญเสียของของกำลังพลทหารเนาะเพราะว่าฮุนเซนบอกว่าถ้าใครเสียชีวิตเนี่ยจะให้ประมาณยี่สิบล้านเรียวอ่ะหรือแปลเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาทแล้วก็ถ้าบาดเจ็บก็จ่ายสิบล้านเรียวก็ประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทอะไรเงี้ยก็เลยไม่อยากจ่ายตังค์ก็เลยว่าถ้าเพราะว่าสูญเสียครั้งนี้มันมันใช้แบบใช้เงินเยอะมากอ่ะเพราะว่าคนที่สูญเสียนี่เป็นหลักร้อยหลักพันคนเนี่ยที่หายไปในแนวปะทะเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยมันก็น้อยกว่าหลายเท่าอ่ะแต่เขมรนี่จำนวนเยอะมากก็เลยถ้าเราบอกไปเนี่ยก็จะทำให้รัฐบาลของกัมพูชาเนี่ยคือคือก็เขาก็จะโจมตีเนาะก็เลยปิดข่าวแล้วก็ไม่อยากจ่ายตังค์ด้วยไม่อยากเอาตังค์มาจ่ายให้กับทหารที่เสียชีวิตไปอ่ะคือเป็นเรื่องที่แบบน่าเวทนามากเลยนะว่าว่าเออเขามาลบให้ฮุนเซนแล้วเนี่ยฮุนเซนไม่เคยดูแลอะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คงวางทุ่นระเบิดไปตามตามตะเข็บชายแดนน่ะตรงที่แนวปะทะน่ะก็เลยไม่สามารถที่จะเดินทางเข้ามาเนี่ยมาเก็บศพได้แล้วก็ไปประกอบพิธีได้เงี้ยก็เลยช่วงนี้ก็เลยเงียบๆแล้วก็คนในประเทศเขาก็คือเขาก็ปิดหูปิดตาคนในประเทศแหละเพราะว่าคนประเทศเนี่ยอาจจะด้อยการศึกษาแหละใครพูดอะไรก็แบบก็เชื่อนะว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องจริงนะอะไรเงี้ยก็เลย คอยมาพูดก็อาจจะแบบ โดนลงโทษว่าให้ให้ให้ข่าวไม่จริงให้ข่าวโจมตีรัฐบาลอะไรเงี้ยคนก็เลยแบบ ไม่พูดหรือว่าต่อให้ รู้ หรือว่าทำท่าไม่รู้แหละเพราะว่าถ้าไม่เชียร์รัฐบาลเองก็อาจจะโดนลงโทษอะไรเงี้ยเป็นประเทศที่แบบ คือฮุนเซนน่ะสมัยก่อนฮุนเซนเขาก็อยู่ในรัฐบาลพวกเขมรแดงอยู่แล้วคือเขาฆ่าฆ่าคนเนี่ยอย่างน้อยก็ สองสามล้านคนน่ะโดยที่เขาเขาไม่ได้คิดอะไรไม่คิดเสียใจแหละ พอแกมาเป็นนายกอ่ะ หรือเป็น ระดับเป็นอะไรล่ะ เป็นประธานสภาเนาะคนตายแค่หลักพันหลักหมื่นเนี่ยหลักพันคนอย่างเงี้ย คือเขาก็คงไม่รู้สึกไม่รู้สึกเสียใจไม่รู้สึกว่า มันเป็นความผิดของเขาแหละเพราะว่าเขาเขาเคยสูญเสียมาเยอะกว่านี้แล้ว ว่าใจแกก็ คือคงใจอำมหิตแหละสำหรับ คนกัมพูชาอย่างจากฮุนเซนเนี่ยเขาก็เลยไม่ค่อยสนใจ ไอ้คุณค่าของกำลังพลที่มาสูญเสียให้ คือเนี่ยตัวอย่างแบบ ที่ที่เนี่ยคือการปกครองแบบ แบบ อำมหิตแหละ เนี่ยก็ดูจากข่าวเดี๋ยวก็จะ เอาไอ้แปะข่าว มาให้ดูว่าเฮ้ย เนี่ยแบบ ก็ก็น่าเสียใจนะกับกับกับคนกับทหารกัมพูชาที่ที่มารบแทนกัมพูชาแล้วก็ ไม่ดูแลสวัสดิการเลยอาจอาจจะแบบอาจจะไม่ได้เข้าข้างว่า เราดีกว่าแต่แต่ถามว่าเราดีกว่าจริงไหมเราก็เราก็ดีกว่าเราให้เราให้ดูแล ทหารดีมาก คือไม่ไม่ไม่ทอดทิ้งทั้งทั้งตัวทหารที่มารบให้ประเทศไทยเองแล้วก็ครอบครัวของทหารที่มา มารบอ่ะแต่ไม่เหมือนของเขมรนะที่แบบ เขาปล่อยปละละเลยอ่ะ ว่าคนที่มาสู้ตายแล้วก็จบ แล้วก็ผลิตคนขึ้นมาใหม่มาสู้ใหม่อย่างเงี้ยเอาเป็นพวกข้างชาตินิยมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย เนี่ยคือตัวอย่างของของผู้นำที่ ที่ดูแล้วแบบ ไร้ประสิทธิภาพเนาะไร้ความปราณีกับกับคนในชาติตัวเองแล้วก็คนในชาติตัวเองก็สรรเสริญ ว่าเขาแบบเป็นคนดีอะไรทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ย ฮุนเซนก็ก็ไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นแหละแต่อย่างว่าล่ะการศึกษาเนี่ยมันก็สำคัญนะเพราะว่า ถ้าถ้าคนในประเทศเขามีการศึกษาที่ดีอ่ะคงคนในประเทศเขาคงคงไม่เป็นคนอย่างเงี้ยคงไม่เป็นคนที่แบบ ดูถูกประเทศเพื่อนบ้านแหละเพราะเราเนี่ยก็ถามว่าเราเนี่ยก็ให้เขมรเยอะนะทั้งช่วยเหลือทางด้าน มนุษยชนตั้งแต่สมัยเขมรแดงและ ตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างเงี้ยเอาคนเข้าไปช่วย พระราชินีอย่างเงี้ยคนเข้าไปช่วยตอนที่เขมรแดงแตกทัพมาเนาะช่วยเหลือประชาชนของเขาเนี่ย เขาก็ไม่คิดว่าเอ้ย เนี่ยคือน้ำใจที่คนไทยมีให้เนาะพระเทพก็ไปสร้างโรงเรียนให้เรียนเทคนิคให้เขาก็ไม่รู้ว่า คือคล้ายๆทำบุญกับประเทศเนี่ยยากทำบุญประเทศนี้ไม่ขึ้นหรอกแม้แต่คนที่มาทำงานบ้านเราเองก็ช่างแรงงานเนี่ยที่มาทำงานบ้านเราเองก็ช่าง คือมาทำงานเสร็จได้เงินได้เงินเสร็จแทนที่เขาจะรู้จักขอบคุณไหมบางทีก็ บางคนบางคนนะไม่ใช่ทุกคนเนี่ยก็แบบ มาดูถูกประเทศไทยเนี่ยว่า เฮ้ยประเทศไทย มีทุกวันนี้เพราะว่าเขมรสร้างให้ มาทำ บ้านให้มาทำอะไร มาทำสร้างถนนให้เงี้ยแต่เราก็เราก็เอาเงินจ่ายนะเราไม่ได้ มาจ้างจ้างฟรีๆอย่างเงี้ยคือเขา คือความคิดเขาเนี่ยคือไม่ได้เปลี่ยนเลยอ่ะมันอาจจะมีคนดีบ้างแหละมีคนดีบ้างคนไม่ดีบ้างในสังคมของเขมรเนาะแต่ส่วนมากก็ ก็คงเป็นคนดีแหละแต่ในโซเชียลส่วนมากก็ออกมาเนี่ยเป็นแนวที่ไม่ดีอ่ะแนวที่เหยียบเหยียบย่ำเหยียบ ดูถูกคนอื่นทั้งๆที่ประเทศตัวเองเนี่ย คือก็ไม่ได้เจริญไม่เจริญกว่าประเทศไทยเลยเนี่ยประเทศตัวเองนี่อยู่ล้าหลัง ล้าหลังที่สุดใน ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แหละ คือประเทศที่แบบเจริญไม่เจริญทั้งความคิด คือเขาอาจจะไม่เคยเห็นเข้ามาในในกรุงเทพแหละ ในประเทศที่แบบ มีรถไฟไหมประเทศเขามีรถไฟไหมรถไฟความเร็วสูงอย่างเงี้ย มีหรือว่า มีรถไฟฟ้ามีรถไฟใต้ดินเนี่ยอาจจะ อาจจะไม่มีอ่ะ เออ อืม ก็ก็ก็น่าเห็นใจคนในประเทศเนี่ย มากๆที่มีผู้นำ เผด็จการอย่างนี้นะครับก็วันนี้ก็ ฝาก ฝากเรื่องเขมรแล้วกันแค่นี้แหละเพราะว่า วันที่สี่ก็แต่พรุ่งนี้มีอะไรว่าจะพาไปเที่ยว หรือว่าพาไปดูไอ้ ที่ต่างๆเนาะวันนี้ก็ยังไม่ได้พาไปไหนเลยก็ได้แต่อ่านข่าวใน ใน เฟซบุ๊ก แล้วก็มาเล่าให้ฟัง เก็บเป็นเป็นข้อมูลไว้อาจจะแบบคนไม่ได้ดูก็ไม่เป็นไรอ่ะเก็บเป็นทำไปเรื่อยๆทำให้มันอาจจะช่องอาจจะโตสักวันหนึ่งมีคนดูเยอะขึ้นนะครับก็วันนี้ขอบคุณครับ